เขาส่งข้อความมาบอกว่าวันนี้แฟนคลับน้องฤทธิ์น่ารักจังเลย ฮะ อะไร นี่ไงวันนี้แฟนคลับเนี่ย FC ฤทธิ์น่ารักจังเลย ฤทธิ์โกหกใครเป็นที่ไหนอ่ะ นะฮะ ขอดื่มน้ำนิดนึง ขอบพระคุณค่ะด้วยครับ ขออีกแล้วขอขวดขอไข่ขอทุกอย่าง นะฮะ นะวันนี้เราอยู่ไกลกันยังให้ไม่ได้นะครับโยนลงไปอาจมีใครหัวแตกได้นะฮะอ่ะ วันนี้รู้สึกว่านะครับแฟนคลับฤทธิ์ในที่นี้จะกระดีกระดาเป็นพิเศษมากจริงนะฮะ รู้สึกดีใจจนออกหน้าออกตานะครับ นะฮะเปลี่ยนป้ายไฟจากฤทธิ์เป็นโตโน่เลยไหมฮะ <laughs> เอาหน้าพี่น้องเราใครได้ก็เหมือนน้องพี่ได้ก็เหมือนน้องได้เนาะ น้องได้ก็เหมือนพี่ได้ ได้กันทั้งคู่นะครับ เอ้า พูดไม่ถูกเหรอ ฮะ พี่ได้ก็เหมือนน้องได้ น้องได้ก็เหมือนพี่ได้สรุปก็คือได้กันทั้งคู่ อ่ะ น่า จิตใจเราก็คิดอาจจะคิดอะไรไปพร่ำเพรื่อมากมายนะครับ เปลี่ยนเรื่องฟังเพลงดีกว่านะครับตอนนี้เราโยกกันได้เต้นกันได้นะฮะ สถานที่เป็นใจให้โยกให้เต้นเหลือเกินนะครับที่เหลือเยอะอ่ะ จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดา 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 ติดใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้ เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้คำตลอด เพลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดาก็คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายก็เลยเธอฉันไว้ก็ทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆที่รักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไป อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบและทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
ตอนนี้นะครับสองริมฝั่งนี้และตรงกลางด้านหน้านี้และตรงข้างๆนั้น โยกย้ายกันไปมาดีมากแต่ตัดภาพกลับไปมีคนนั่งนิ่งอยู่เต็มเก้าอี้เลยนะครับ ออกมาโยกออกมาเต้นกันได้นะฮะ ถ้าพื้นที่ไม่พอขยับขยาย ขยับ
อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบไม่ทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา
ขอบคุณครับ